เฮ้ สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก็เจอกับเดียกันแล้วค่ะที่ช่อง adearabitty นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาแต่งหน้าไปมหาลัยกันนั่นเอง ก็จะเป็นแต่งหน้าโทนนี้นะคะ เป็นแต่งหน้าโทนสีแบบพีชพีชนะคะ ส้มๆหน่อย แล้วก็ถ้าใครนะคะอยากรู้ว่าแต่งไงไปดูกันเลย แล้วก็ถ้าใครเนี่ยอยากรอติดตามคลิปอื่นเกี่ยวกับมหาลัยเกี่ยวกับการแต่งหน้าทำผมนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ข้างล่างนี้ไว้เลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะลงเป็น base makeup ก่อนใช้ตัวนี้นะคือมันจะช่วยปรับผิวเราให้ bright แล้วก็ดูกระจ่างใสขาวขึ้น แล้วจากนั้นนะคะก็ลงรองพื้นการใช้นามิตัวนี้ คือตัวนี้มันดีมากๆเลย สีมันค่อนข้างจะเหลืองนะ ฉะนั้นมันแบบไม่ไม่วอกอะ่ะ วันนี้ก็จะใช้เป็นตัวนี้ คือได้แถมมาแล้วก็ชอบมากเลย ก็แต้มไปตามรอยสิวแล้วก็ใต้ตาต่างๆ คือเวลาที่เราไปเรียนเนี่ยเราต้องเน้นความที่มันจะติดทนนะคะ เพราะบางทีไปเรียนเนี่ยอากาศมันก็ร้อนใช่ไหมเออก็แนะนำนะคะ ถ้าใครที่แบบใช้คอนซีลเลอร์กลบรอยสิวไปอ่ะ ก็ให้ใช้พวกแป้งฝุ่น หรือว่าแป้งฝุ่นอัดแข็ง แป้งผสมรองพื้นอะไรก็ได้นะ กับแปรงอันเล็กๆแบบนี้ก็ได้ แปรงเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วก็ tap ๆเข้าไป แล้วก็เอามากดๆตามที่เราทาคอนซีลเลอร์ไปนะคะ หรือจะใช้แปรงอย่างนี้ก็ได้ แต่ใช้วิธีการแบบกดๆๆอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะคะ โอ้ เราลืมเลยอ่ะ คือเราอ่ะจะมา shading แบบเป็น stick แต่ไม่ทันแล้ว เพราะเราทาแป้งไปแล้ว แต่ไม่เป็นไร ลองใช้ดูนะคะ มันอาจจะยังเกลี่ยได้อยู่ แล้วก็ใช้นิ้วของเรานี่เลยนะคะ เกลี่ย หรือใครจะใช้แบบฟองน้ำใช้แปรงอะไรก็ได้นะ แล้วแต่สะดวก มันก็เกลี่ยได้อยู่นะ ก็เน้นไม่ต้องลงเยอะนะคะ คือการลง shading อ่ะมันจะช่วยทำให้หน้าเราดูแบบเรียวดูเล็กขึ้น ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันก่อน โอเคค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาแต่งกายกันนะคะ วันนี้จะใช้เป็นอันนี้ เป็น palette ของ Sienna Color นะ มีสีแรกคือสีชื่อว่า Jelly Bean นะคะ สี Jelly Bean แล้วก็ทาไปทั่วเปลือกตาเลย แล้วก็ผสมกับสีตรงนี้นะคะ ชื่อสีว่า Candy แบบผสมกับสีแรกเข้าไปทาแบบผสมผสมทับๆกันนะ นี้ ชื่อว่า Jelly Lasher นะ ก็คือเป็นสีที่เข้มขึ้น เราก็จะลงแบบช่วงหางนะคะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเรามาเขียน inner กันนะคะ วันนี้ใช้ของเหมยลินดานะ แล้วจากนั้นนะคะก็กรีดอายไลเนอร์ใช้ Mistine Maxi Black นะคะ ตัวนี้ดีมากไม่ไหลไม่เยอะไม่แพนด้าเลย นี่นะคะกรีดอายไลเนอร์ของเราก็ประมาณนี้ต่อไปปัดมาสคาร่านะ อันนี้นะคะเป็น Maybelline Hyper Curl นะ Volume Express นะ ตัวนี้มีขายในเซเว่นด้วยแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ต่อไปนะคะ เขียนใต้ตาวิงวิงตรงหัวตาตรงนี้เดียเป็นคนชอบตาวิงวิงมากๆเลยนะ มันแบบเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ เพราะว่าเวลาเราขีดใต้ตาวิงวิงแล้วมันทำให้ตาเราดูแบบดูตื่นขึ้นดูโตขึ้นดูแบ๊วขึ้นมันวิงมากทุกคนดูแล้วมันก็ติดทนด้วยนะคะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาปัดแก้มกันดีกว่า วันนี้ใช้เป็นอันนี้นะ for you two นะ Love Me More เอส ห้า You Adore Me นะคะ คืออันนี้มันจะเป็นสีแบบพีชแล้วมันก็สีชัดแล้วก็ติดทนดีนะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาทาปากกันนี้นะคะเดี๋ยวเลือกไม่ได้ก็เลยจะมาแนะนำสองตัวนี้เลยก็คือ p e r l i p a l a นะคะรุ่น Airy Ink Velvet แล้วก็ Meliska Kiss All Day Matte Lip Color นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำผมก่อน ก็เสร็จไปเรียบร้อยนะคะกับการแต่งหน้าในลุคนี้เลยเป็นลุคไปมหาลัยนะคะ เป็นแบบโทนพีชนะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ แล้วก็แต่งไปเรียนกันได้นะคะยังไงวันนี้เดี๋ยวไปแล้วนะคะบ๊ายบาย